วันนี้นะคะหลิงก็จะมา how to วิธีการเล็มปลายผมด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะคะเริ่มยาวลงมากแล้วแล้วก็ปลายมันเริ่มแบบแหลม เป๋ไปคนละทางดูผมไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ก่อนหน้านี้ก็คือไปใช้กรรไกรนะคะสไลด์ผมข้างๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราก็วันนี้เราจะมาเล็มปลายผมกันนะคะ อันดับแรกเลยก็ แบ่งผมครึ่งหนึ่งมาแบบนี้ หลังจากนั้นหลิงจะใช้ยางมัดนะ ผมนี้เนี่ยคือไม่เคยเข้าร้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการตัดการทำอะไรคือทำเองหมดเลย
แบ่งผมออกเป็นสองข้างแล้วใช้ยางมัดนะคะ หลังจากนั้นก็รูดยางลงมาให้ความยาวของยางนั้นเท่าๆกันนะคะเพื่อนๆ
ดึงมาให้ เห็นไหมคะก็จะเป็นปลายแบบปลายแหลมๆอย่างเงี้ย ตัดออกเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยเลี้ยงให้มันยาวใหม่ ปล่อยแล้วนะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการตัดผมด้วยตัวเองไม่ยากเลยเห็นไหมปลายไม่แหลมแล้ว ดูเหมือนเท่ากันพอดีใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น เสร็จแล้วค่ะ